สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะพอสังเกตเห็นนะคะว่าในช่วงหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พิมพ์เลือกที่จะใส่เสื้อผ้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดโชว์ไหล่แขนเว้าเปิดหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คือว่าหุ่นมันเริ่มจะพอดีนะคะ มันเริ่มจะกระชับมั่นใจนะคะ สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าอวดโชว์หุ่นสวยได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็นอกเหนือไปจากการที่จะทำบรีฟหนังสือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกายใจจิตสุขภาพดีไม่มีขายแล้วนะคะ พิมพ์เองเนี่ยก็ยังมีอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองค่ะ คือ The Secret Plus นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ ที่จะไปช่วยสลายและดักจับไขมันใหม่นะคะ เพื่อให้ร่างกายเราดู firm ดูกระชับ ดูผอมเพรียวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะว่าพรีเซนเตอร์ของเจ้า The Secret Plus เนี่ยนะคะ คือ วี เจ วุ้นเส้นนั่นเองนะคะหูคือดูหุ่นซะก่อนนะคะ ชุดของวุ้นเส้นนี่ทั้งเปิดบนเปิดกลางเปิดล่างเลยนะคะ พิมอาจจะยังไม่ถึงขั้นนี้นะคะ ยังไปไม่ถึงนะคะ แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าทานนี้ไปเรื่อยบวกดูแลสุขภาพมากๆก็ไม่แน่นะคะ คนเรานะคะเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องมีความฝันนะคะ เราก็ต้องลองดูนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มาดูข้อมูลผลิตภัณฑ์นี้ก่อน ต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยไปหลายขวดแล้วนะ คือแบบว่ามีทั้งขวดที่หมดแล้วและขวดที่ยังไม่หมดนะ เอาขวดที่ยังไม่หมดแล้วกันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นตัวที่จะช่วยให้แบบทั้งสลายดักจับไขมันนะคะ ที่แทรกซึมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยให้มันน้อยลงนะคะ แล้วที่สำคัญยังไปลดความเสี่ยงด้านการเกิดมะเร็งนะคะ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยที่สมบูรณ์แบบค่ะมาดูข้อมูลที่หลังขวดกันบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ฮาลาล แล้วก็ยังได้รับอย.เรียบร้อยนะคะ แต่ก็ระบุชัดเจนนะคะว่าเด็กสตรีมีครรภ์และสตรีที่กำลังให้นมบุตรนะคะ ไม่ควรจะรับประทานผลิตภัณฑ์นี้นะคะสำหรับวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการผลิตตัวนี้เนี่ยนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยที่มีตัวสำคัญสำคัญนะคะ อยู่ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ มาไล่ดูไปทีละตัวเลยค่ะตัวแรกนะคะคือสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดไขมันส่วนเกินนะคะทำให้เรารู้สึกไม่อยากทานอาหารและช่วยเปลี่ยนกลูโคส จากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะ ให้ไปเป็นพลังงานและยับยั้งการสร้างกรดไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะคือตัว Hydrolyzed Fish Collagen นะคะคือคอลลาเจนนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยนะคะ กระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยชะลอการเสื่อมของผิวค่ะสำหรับตัวที่สามนะคะ ชื่อว่า fructooligosaccharide นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นใยนะคะที่ได้มาจากผักผลไม้นะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณกากใยทำให้ประสิทธิภาพในการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ ลดอาการท้องผูกและที่สำคัญนะหน่วยสำคัญมากบอกว่าเจ้าตัว fructooligosaccharide เนี่ยนะคะ จะเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของพรีไบโอติกช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายเราได้นะคะ หลายๆท่านจะเคยได้ยินแล้วเรื่องพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบเรื่อง การดีท็อกซ์หรืออินเรื่องนี้นะคะ จะทราบเลยว่าพรีไบโอติกและโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะนั้นการที่ได้รับตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เข้าไปเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของเราไปด้วยนะคะสำหรับตัวถัดมานะคะ คือตัว Psyllium Seed Husk นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเป็นไฟเบอร์นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยครูดนะคะ คราบไขมันที่ติดอยู่ในลำไส้นะคะ ของเราออกมานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายของเหล่าสิ่งเหล่านี้ออกไปเป็นของเสียได้นะคะ แล้วก็ลดการดูดซึมของไขมันอีกด้วยค่ะสำหรับตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือผักและผลไม้รวมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น antioxidant นั่นเองนะคะ ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เป็นตัวสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราดูชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หาง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะไปเดินตามห้างร้านที่ไหนนะ ขนาดพิมพ์เดินไปนะพิมพ์ยังเห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เดินเดินไปเดี๋ยวก็ได้มีโอกาสสบตากับวุ้นเส้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่บนกล่องแบบนี้นะคะสำหรับเวลาที่คุณแกะพลาสติกกล่องออกแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แทนนะคะ คือจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยสองด้านนะคะ เป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ เพราะจะมีรุ่นเดิมที่เป็น The Secret ธรรมดาที่เป็นสีทองนะคะ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Plus จะเป็นสีออกชมพูแบบนี้นะคะ โดยที่ขวด อ่ะ เอาขวดที่ยังไม่หมดแล้วกันนะคะ ขวดนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นขวดกลมๆนะคะ โดยที่เป็นฝา safety นะคะ ให้เด็กๆไม่สามารถเปิดเล่นได้นะคะ แล้วก็สำหรับแคปซูลด้านในจะเป็นแคปซูลเม็ดสีขาวแบบนี้ นะคะ ก็เรียกว่ารับประทานสะดวกนะคะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก อืมนะคะ สามารถปิดได้ โดยที่ในหนึ่งขวดเนี่ยนะคะ มีปริมาณบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ดด้วยกันนะคะสำหรับตัวพิมพ์เองเนี่ยพิมพ์ทานวันละ สอง เม็ดนะคะ ก่อนอาหารมื้อหนักของพิมพ์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามื้อหนักของคุณเป็นมื้อเที่ยงคุณก็ทานก่อนอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ทาน สอง เม็ด สอง เม็ด สอง เม็ดอย่างนี้ไปเรื่อย เพราะนั้นหนึ่งขวดเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ หรือว่า สอง สัปดาห์ โดยที่หนึ่งขวดเนี่ยนะคะ เขาระบุไว้นะคะว่า หนึ่ง ขวด สามสิบ เม็ดเนี่ย ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่เขาก็จะมีแพ็คที่เป็นแพ็คโปรโมชั่นคือ สาม ขวดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกว่า หก สัปดาห์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็น่าจะคุ้มนะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของพิมพ์หลังจากที่ทานเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่า มันอาจจะไม่ได้ให้หุ่นที่ firm กระชับอย่างเดียวนะ แต่สิ่งที่มันให้มาคือความมั่นใจในการที่จะได้แต่งตัวสวยๆด้วยนะคะ เพราะว่านอกเหนือไปจากตัวที่มันช่วยสลายแล้วก็ดักจับไขมันอะไรมาเนี่ยนะ มันยังมีตัวที่แบบว่าช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ ทำให้แบบระบบขับถ่ายเราดี ทำให้ดูรู้สึกว่าหน้าท้องแบนราบ แต่ที่สำคัญเนี่ยของพิมพ์เนี่ยพิมพ์ไปรู้สึกตรงช่วงสะโพกนะ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่กระโปรงทรงที่มันแบบว่าเข้าสะโพกเนี่ยไม่ค่อยได้นะคะ ดึงไม่ลงเลย เพราะงั้นเธอติดสะโพกบนลงลงมาถึงสะโพกล่างไม่ได้ ตอนนี้กลายเป็นว่าสามารถที่จะใส่กระโปรงพวกนั้นได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเขมวมากแบบที่เคยก็คือสามารถที่จะดึงปุ๊บลงมาแล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกได้ คือทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็สบายตัวมากยิ่งขึ้น ขยับเขยื้อนไปไหนมาไหนเนี่ย มันไม่รู้สึกเหมือนแบบต้นขามันเบียดกันมากเกินไปนะคะ เนื้อที่แบบปกติมันจะสั่นพริ้วอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยสั่นนะคะ มันเริ่มจะอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้รู้สึกแบบเออ ถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าหรือจะเลือกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงว่าคุณสมบัติในการดีท็อกซ์แล้วก็การที่เขาผสมคอลลาเจนมาเนี่ย มันทำให้ เราไม่ต้องทานคอลลาเจนตัวที่เราทานอยู่นะคะถ้าเราถ้าคุณทานแยกอยู่เนี่ยนะคุณก็เรียกว่าเมื่อไหร่ที่คุณทานตัวนี้คุณก็ทานตัวนี้ไปได้เลยแล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณอะไรแบบนี้ไปได้ด้วยนะคะคือเรียกว่า two in one ไปเลยค่ะสำหรับ The Secret เองเนี่ยนะคะนอกเหนือจะจะเป็นเจ้าตัวที่เป็นเม็ดๆแบบนี้แล้วนะคะเขาก็ยังมีแบบที่เป็นน้ำด้วยนะคะเป็นแบบเป็นแบบลักษณะเหมือนเครื่องดื่มนะคะหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคือจริงๆแล้วเนี่ยกินไปหมดแล้วนะคะเหลือขวดนี้อยู่ขวดเดียวเอาไว้โชว์ในวิดีโอโดยเฉพาะ นะคะหน้าตาจะคล้ายๆขวดแบบขวดเครื่องดื่มทั่วไปแบบนี้นะคะควรที่จะแช่เย็นก่อนนะคะเพราะว่าพอแช่เย็นแล้วอร่อยมากรสชาติดีมากเป็นรสองุ่นนะคะเพราะนั้นใครที่ชอบแบบไหนนะคะไม่ว่าคุณจะสะดวกเป็นแบบเม็ดเป็นแคปซูลนะคะรับประทานพกพาง่ายนะคะหรือว่าถ้าเกิดวันไหนอยู่บ้านอยากจะทานอะไรที่แบบว่ามีรสชาติหวานอร่อยนะคะก็ลองเป็นแบบเครื่องดื่มดูนะคะสำหรับตัวพิมเองเนี่ยสลับกันค่ะวันไหนสะดวกแบบไหนหรือว่าวันนี้โอ้โหวันนี้อยากจะทานอะไรที่แบบมีรสชาติหวานๆนิดนึงนะคะก็จะเอาแบบที่เป็นเครื่องดื่มมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องออกไปข้างนอกนะคะมื้อเที่ยงกินนอกบ้านแล้วก็ต้องอันนี้ค่ะเพราะว่าสะดวกมากๆค่ะเอาละค่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยให้แบบรู้สึกว่าร่างกายกระชับนะคะช่วยดีท็อกซ์ช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นแล้วก็มีผิวที่เปล่งปลั่งสวยงามนะคะก็ลองดูกันสำหรับพิมพ์นะคะสามกล่องนี้หมดแน่นอนนะคะใกล้แล้วนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพิมขอลาไปด้วยเจ้า The Secret แบบดื่มแบบนี้นะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ